ตอนนี้นะครับรถไฟ สายสุพรรณบุรี-กรุงเทพนะครับ ขบวนที่สามห้าหกนะครับกำลัง จะเข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มาแล้วนะครับเป็น ขบวนธรรมดานะครับ นี่นะครับขบวนสามห้าหกนะครับสังเกตว่ามาจากสุพรรณนะ ไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับมาจากสุพรรณ ก็ที่หนองปลาดุกนี่ผู้โดยสารถือว่า เป็นจุดแรกเลยนะครับที่ผู้โดยสารเยอะนะครับชุมทางหนองปลาดุกนะครับที่อำเภอบ้านโป่งราชบุรี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทำงานนะครับ แถวชานเมืองนะครับ ไปเช้าเย็นกลับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับเอาห่วงทางสะดวกไปให้ขบวน สินค้าที่เจ็ดสองห้านะครับ เป็น รถจักรดีเซลรางนะครับสำหรับขบวน สามห้าหกนะครับสุพรรณบุรี-กรุงเทพนะครับ ตอนนี้รอเวลาออกนะครับ หกนาฬิกา สามนาทีนะครับ วันนี้เข้าถึงชุมทางหนองปลาดุก เวลา ตีห้าห้าสิบห้านะครับ รอเวลาออกนะครับ หกโมงสามนาทีนะครับ นี่นะครับที่ชุมทางหนองปลาดุก ขบวนสามห้าหกกรุงเทพสุพรรณบุรีกรุงเทพ จอดรับส่งผู้โดยสารที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เป็นขบวนรถไฟยามเช้านะครับ ของคนทำงานจริงๆนะครับ นี่พร้อมแล้วนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวนสามห้าหก สุพรรณบุรีกรุงเทพนะฮะ